ต้มแซบขาหมูเผา อร่อยมากเลยนะ แต่ทำง่ายมากๆเหมือนกัน เริ่มต้นเราก็ไปซื้อเจ้าขาหมูเผามานะคะ ซื้อมาสักกิโลนึงก็ได้ เขาจะเผามาให้เสร็จเรียบร้อยเลยที่ตลาดนะ แล้วก็ไอ้ตรงที่มันดำๆเราก็ตัดออก นะคะ แล้วก็หั่นตะไคร้เป็นท่อนๆสักขนาดนี้ สักสองนิ้วสองนิ้วครึ่ง ทุบๆตรงหัวให้กลิ่นมันออกมา ข่าปอกเปลือกสไลด์บางนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆแว่นบางๆ เวลาทานแล้วมันจะเคี้ยวได้ด้วยนะ แล้วเราก็ตั้งน้ำต้ม ต้มเจ้าขาหมูลงไปพร้อมกับข่าและตะไคร้ แค่นั้นพอก่อนนะ แล้วเราก็จะใส่เจ้า อ่ะ มันจะมีฟองออกมาเรื่อยๆ ฟองเนี่ยมันจะดันพวกสิ่งสกปรกที่มันมีอยู่นะคะ ออกมาแล้วก็ตักช้อนออก พอช้อนออกสิ่งที่เราจะได้คือน้ำซุปเราจะใส นะ เราก็ใส่ก้อนปรุงรสลงไป กบใส่พริกป่นลงไปเลยนะคะ พริกป่นเวลาเราต้มต้มต้มเนี่ยน้ำมันที่เขาใช้คั่วพริกอ่ะ มันจะออกมา มันจะทำให้น้ำแกงของเราอ่ะมีสีแดงสวย แล้วก็หอมด้วยนะ โอเค ต้มต้มต้มสักประมาณ ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งได้นะคะ ขาหมูของเราก็จะเปื่อยนุ่มนะ จะทานง่ายเลย พอชั่วโมงหนึ่งปุ๊บเราก็จิ้มจิ้มดูอ่ะ พอขาหมูเปื่อยแล้ว ปิดไฟนะคะ เราก็จะใส่ผักชีฝรั่งนะคะ ใบมะกรูดฉีกนะ แล้วก็พริกแห้งทอด แล้วก็พริกจินดาซอย หลายพริกเลย แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว เพราะว่าใส่ผงปรุงรสอยู่แล้ว เพราะน้ำจะมีความเค็มอยู่แล้ว เค็มเนี่ยเติมทีหลัง นะคะ ชิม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  สังเกตไหม น้ำซุปของกบจะใสกิ๊บเลย ช้อนฟองออกเรื่อยๆนะ อ่า รสชาติจะหอมนะคะ กลิ่นสมุนไพร ข่าตะไคร้นะ ใบมะกรูดไม่ต้องกลัวไม่หอม หอมแน่นอนนะ แล้วก็จะทานกับเจ้า ขาหมูเผานะคะ ที่เราตุ๋นจนเปื่อยนุ่ม อร่อยมากๆเลย ทานเป็นกับแกล้มก็ได้ ทานเป็นกับข้าวก็ดี อร่อยอร่อย ลองดู กินคอลลาเจน เพิ่มความมีน้ำมีนวลชวนหลงไหล